สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ตอนนี้นะคะส้มก็กลับมาถึงอเมริกาแล้วนะคะ กลับมาแคลิฟอร์เนียมาหาทิมแล้วเนาะทิมบอกว่าตอนที่ส้มไม่อยู่นะคะเขาก็ได้เก็บไข่ไก่ไปฝากเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนบ้านด้วย แต่ว่ายังมีไข่ไก่เหลือเยอะอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไก่กันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แบบว่าไข่ไก่เยอะมากเลยค่ะ มีอีกลูกหนึ่งที่ตรงนี้ คือว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ มันเยอะจริงๆ เยอะมากๆ โห มีลูกเล็กลูกใหญ่ เลยนะคะ ไก่อะไรเนี่ยมันไข่ด้วยกัน อ๋อ ไก่ชิลกี้ ไก่ชิลกี้มันไข่ด้วยกันนะคะ ว้าว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเอาไว้ฟองหนึ่งนะคะ ให้มันมาไข่ที่เดิมนะคะ นี่ก็เยอะแล้วนะคะ แต่ข้างในนี้ โอ้ ตกใจหมด ข้างข้างในนี้ยังมีอีกนะคะ ดูสิ เยอะเลยนะคะ ส้มก็ได้อุ้มแม่ไก่ออกจากตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าทิมไม่เก็บไข่ไก่เลยนะคะ ไข่แบบว่าแตกทับกันอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวมาเก็บไข่ไก่เพิ่มกันอีกนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีเยอะแล้วแต่ก็มาเก็บอีกเนาะ ดูสิมันแตกทับกันนะคะ แล้วมันก็ลูกไม่สวยนะคะ ที่มันไม่เก็บไข่ไก่เลย อู้อันนี้ก็จะเป็นไข่แฝดเนาะ มันยาวๆแบบนี้จะเป็นไข่แฝดนะคะ มีไข่แฝดเยอะเลยนะคะ เนี่ย นี่ก็ไข่แฝดเหมือนกัน ไก่ร้อง <laughs> โดนแย่งไข่แล้วไก่ร้อง เดี๋ยวรังนี้ก็จะเหลือไว้ให้เขาลูกเดียวเหมือนเดิมนะคะ ลูกเดียวนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นไข่ไก่ที่ทิมน่าจะไม่ได้เก็บสัก สองอาทิตย์นะคะสองอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆนะคะ คือเยอะนะคะ คือช่วงนี้ไก่ถ้ามันเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแสงแดดดีไก่เขาจะชอบนะคะ เขาก็จะออกไข่เยอะเลยนะคะ อันนี้ส้มก็จะ สงสัยก็จะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็กินกับส้มตำ <laughs> ส้มชอบไข่ต้มกับส้มตำนะคะ แล้วก็อันไหนก็จะทำไข่ลูกเขย แล้วก็ไข่พะโล้นะคะ กินเมนูไข่นะคะ มีอะไรก็กินอันนั้นเนาะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มทำวิดีโอต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ